สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
ก้าวสู่ 50 ปีไทยออยล์กลั่นพลังงานที่เป็นมิตร กลั่นความคิดเพื่อสังคมไทย
ได้ข้อสรุปแล้ววิปฝ่ายค้านและวิปรัฐบาลกำหนดอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งหมด 4 วัน หากฝ่ายไหนใช้เวลาเกินกำหนดต้องแสดงความรับผิดชอบ สวนสัตว์เปิดเขาเขียวได้อีแลนเป็นสมาชิกใหม่ให้นักท่องเที่ยวรวมทั้งเด็กๆได้ชมต้อนรับปิดเทอม แม่ใจโหดจับลูกแรกเกิดยัดใส่กระเป๋าเสื้อผ้าจนคอหักตายก่อนนำมาถ่วงน้ำแต่ไม่จมน้ำลอยมาจนมีผู้มาพบเห็น ผู้ประกอบการต่างทยอยขอปรับราคาสินค้าขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่พาณิชย์ย้ำจะพิจารณาต้นทุนราคาสินค้าอย่างละเอียดและให้ขึ้นตามความจำเป็นเท่านั้นพร้อมประเด็นข่าวอื่นๆที่น่าสนใจ ในข่าวเช้าทีนิวส์กับบุญชัยธนไพรินทร์และกุลฤดีนุ่มทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับต้อนรับสู่ข่าวเช้าทีนิวสำหรับข่าวเช้าก็วันนี้ประจำวันพฤหัสบดีนะครับที่ 10 มีนาคมนะฮะ2554 นะครับเราเริ่มต้นกันเหมือนเช่นเคย คุณกุลดีครับกับวันนี้ในอดีต
ค่ะวันนี้ในอดีตนะคะเราย้อนไปปี 2529 ค่ะถ้าพูดถึงดาวหางฮันเล่นะคะหลายๆคนจะต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนค่ะซึ่งก็ในวันที่
ครับ
10 มีนาคมนี้นะคะ
ครับ
เป็นดาวหางฮันเล่เนี่ยเริ่มปรากฏบนฟากฟ้าเมืองไทยอีกครั้งค่ะหลังจากครั้งก่อนที่ปรากฏในสมัยรัชกาลที่ 5 นะคะโดยดาวหางฮันเล่ค่ะเป็นดาวหางดวงหนึ่งที่มีความสว่างมากสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะเป็นดาวที่มีการบันทึกข้อมูลไว้มากที่สุดแล้วก็ยาวนานที่สุดละค่ะถือว่าเป็นดาวที่สวยงามจริงๆแล้วก็หลายๆคนอยากจะเห็นนะคะดาวหางฮันเล่
ครับ ครับ ย้อนกลับไปปี 29 เลยนะอ๋อ
นี่นะคะก็เป็นความรู้รอบตัวที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ละค่ะ
ครับขอบคุณคุณกุลดีนะฮะแล้วก็สำหรับข่าววันนี้ครับก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้งนะฮะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่32จังหวัดแต่ว่าทางกรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยเตือนว่าจะเจอพายุฤดูร้อนนะครับอีกประมาณ42จังหวัดขณะเดียวกันในที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้เนี่ยมีรายงานว่าบุรีรัมย์แล้งหนักสุดในรอบ
ค่ะ
40 ปี นะครับ
ค่ะเพราะว่าส่งผลกระทบทั้งในเรื่องของการทำนาปรังแล้วที่จะทำได้แค่ในรอบแรกยังส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเพลิงไหม้ด้วย
ใช่ใช่นะฮะ ครับ ฮะ ใช่ใช่อย่างที่เราเล่าข่าวกันมาเนี่ย
ค่ะ
กรมป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยเขาเตือนว่าให้ชาวนาลดการทำนาปังนะฮะว่าไม่อยากจะให้ใช้น้ำเยอะนะครับเพราะว่าเป็นห่วงว่าเดี๋ยวประมาณช่วงกลางปี ปลายปีไปเดือนน้ำจะไม่พอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนเรื่องของการเมืองนะฮะก็ได้สรุปในเรื่องของการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนะครับจะเริ่มในระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 มีนาคมนี้นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะก็จะแบ่งเป็นฝ่ายค้าน 40 ชั่วโมงนะคะรัฐบาล
ฮะ ครับ
20 ชั่วโมงแล้วก็เผื่อเวลาในการประท้วงอีกด้วยอีก 6 ชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ครับ รวมกันก่อเวลาในการอภิปรายนะฮะทั้งหมดก็ 66 ชั่วโมงนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของเรื่องของการเมืองเศรษฐกิจเองก็ดีนะฮะตอนนี้ก็อยู่ในทิศทางของดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับก็เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินก็ปรับขึ้นดอกเบี้ยไปอีก
ค่ะ
0.25% นะครับก็ทำให้ณตอนนี้นะฮะแบงก์พาณิชย์หลายๆที่นะครับเมื่อวานนี้แบงก์กรุงเทพก็ประกาศขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วนะครับแต่ก็มีข่าวดีคุณกุลดีถึงแม้ว่าดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
น้ำมันลด
ใช่แล้วล่ะค่ะน้ำมันลดนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราจะติดตามกันในช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
นะ ครับ ครับ